เซฟแล้วส่งเข้าไลน์ดีกว่า
อันนี้คืออะไรฮะลูกค้าสั่งไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แล้ว
เอาไปต่างจังหวัด
เมื่อกี้
คัน
คันที่
เลยเมื่อ
ที่
ใหญ่ที่สุด
กี้ลองขี่โฟร์วิลลองขี่
โอ้นี่นั่งกันทั้งบ้านเลยเนี่ยหมู่บ้านเลย
โอ้ไม่นั่งกี่คนก็ไม่รู้
<laughs> ในหมู่บ้าน
<laughs> เหรอโอ้ใช้ได้เนาะ
อือหือ
โอเคเลยเนาะ
โอ้นั่งกันคุ้มเลยอ่ะ ไม่ใช่เฉพาะใส่ของได้อย่างเดียวนะบรรทุกของได้ด้วยนะ
นี่นะฮะ ใช่ใช่ใช่ มาติดต่อได้เลยนะฮะ
เฮ้ยมีติดหลังคาได้ด้วยอ่ะติดหลังคาด้วยติดเครื่องหลังคา
ฮะ อ๋อนี่ติดหลังคาแล้ว
ติดให้ค่ะแต่ว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เฮ้ยติดให้ด้วยเหรอ อ่าใช่ใช่
มีค่าใช้จ่ายใช่ตรงนี้มันต้องทุกร้านจะต้องมี option เพิ่มนิดหน่อย
มันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันก็คือสามารถที่จะ
มีที่ปัดน้ำฝนด้วยเลยเนี่ย
มี
อุ๊ยตายแล้วไปเปล่าเหรอผม
จะลบเหรอคะไม่ให้ลบนะ
ไม่ให้รู้
อ๋อผมว่าจะขยายดูหน่อย นี่นะ
เป็น
อ๋
ฮะคือ
รถครอบครัวค่ะ
อ
ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยใช่ไหมฮะว่าใช้แล้วมีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยผม
นี่ถ้ามีหลังคาก็จะไม่ร้อนแบบนี้
ก็ใช่ดิกันฝนด้วยช่วงนี้เดี๋ยวจะหน้าฝนด้วยเนาะ
ว้าว โอ้โห
โอเคเนาะขายดีเนาะ ก็เป็นทางเลือกเนาะ
อืม ทางเลือกก็คือ
แล้วก็เป็นฝีมือคนไทยด้วยเนาะ
ใช่ฝีมือคนไทย
เป็นของคนไทยเลยยี่ห้อของคนไทยโรงงานอยู่ที่ไทยเลยใช่ไหมฮะ
คนไทยร้อยเส้นด้วย ค่ะ
คือผลิตในเมืองไทย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่พุทธมณฑลสาย5นะฮะ มาที่นี่นะฮะ ALLEY EV Studio นะฮะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อเดือน2เดือนก่อนเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ นี่นะฮะ พอดีมีเพื่อนๆสนใจมากนะฮะอยากให้มาดูรายละเอียดนะฮะ นี่นะครับ ถึงแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถ3ล้อไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะฮะ ที่ ALLEY Studio เป็นตัวแทนนะฮะ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้านะฮะคือเป็นของไทยนะฮะผลิตในประเทศไทยเลยนะฮะอะไหล่มีศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะตอนนั้นไม่มีเต็นท์อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เห็นบอกว่าลมพัดหายไปแล้ว <laughs> กำลังทำเต็นท์ใหม่ที่มั่นคงกว่านี้นะฮะ ตรงนี้เป็นพุทธมณฑลสาย5นะฮะสาย5ฝั่งนู้นมาจากทางเพชรเกษมมั้งใช่ไหมไม่แน่ใจแต่ทางนี้ไปบรมราชชนนีนะฮะวิ่งไปทางนี้นะฮะ ซึ่งไปนครปฐมได้นะฮะทางนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะวันนี้จะพาไปดูรายละเอียดนะฮะว่า คราวที่แล้ว พอดีผ่านมานะขี่จักรยานเที่ยวผ่านมากับเพื่อน ไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรมากมายนะฮะก็เลยเพื่อนๆก็เลย ให้กับอยากจะทราบรายละเอียดนะฮะว่าเป็นยังไงเนี่ยรุ่นขายดีนะฮะรุ่นนี้ DECO นะฮะเนี่ยของ DECO นี่นะฮะ ตาเขาเนี่ยฮะคือเขาเป็น ผู้ผลิตรถไฟฟ้านะฮะของประเทศไทยเลยนี่สวัสดีครับเจอน้องอีกแล้วนะฮะวันนี้เจอว่าเขาก่อนก็คุยกับน้องแล้วนะฮะน้องผู้หญิงน่ารักเชียวนะฮะ
ดีค่ะ
DECO เนี่ยฮะคราวที่แล้วผมอ่านไม่ออกนะ DECO เดี๋ยวยังไงสินค้าเนี่ยมีหลายอย่างเลย
ค่ะ
คือมีเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยนะฮะว่า อะไรคราวที่แล้วผมก็ไม่ชัดด้วยแหละ
อ่า
เนาะผมก็บอกไม่ชัดราคาเท่าไหร่จัดส่งหรืออะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยววันนี้จะได้คุยรายละเอียด แล้ววันนี้นะฮะผมจะแถมคราวที่แล้วผมถ่ายรถ3ล้อ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เนาะ ถ่ายรถ3ล้อคราวนี้ผมจะถ่ายพวกเห็นบอกมีมอเตอร์ไซค์ด้วย เห็นมีเพื่อนๆเม้นต์มาเยอะเลยว่าอยากจะรู้พวกมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่มีทั้งแบบ1,000 วัตต์2,000 วัตต์
นี่นะฮะ 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์
ใช่ค่ะ
นะฮะผมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องเขาอธิบายนะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเกริ่นไว้ว่า
<laughs> ได้ค่ะ
จะมีพวกอันนี้คือรถ3ล้อรู้สึกว่าขายดี
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมากโอ้โหเมื่อกี้ผมบอกขายดีขายดีมากเลย
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเหลือคันสุดท้ายแล้วแล้วก็ต้องรอคิวนานนิดนึง
โอ้โห โอ้โหต้องรอคิวนานเลย
ใช่ค่ะต้องรอคิวนานนิดนึง
อย่างนี้ถ้าเกิดอยากได้นี่ต้องโทรมาแบบจองไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะต้องโทรมา booking ไว้ก่อน
booking ไว้ก่อนนะถึงไม่ต้องโอนตังก็ได้ booking ไว้
อ่าใช่แล้วก็เข้ามาลองขับดูก่อน
นะ แล้วก็คล้ายๆกับว่าถ้าเกิด รถมาแล้วทางร้านจะโทรติดต่อไป
ได้
เนาะแต่ว่าใช้ดีนะเนี่ยผมเห็นแบบเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
ข้อสำคัญคือมันใส่หลังคาได้
ถูกต้องค่ะ
ใส่เติมหลังคาได้เลย
ถูกต้อง
ด้วยเงินไม่ประมาณ 2-3 พันบาทเอง
ใช่
แล้วก็วิ่งได้สบายเลยกันน้ำกันฝน
ใช่
วิ่งได้ไกลด้วยนะฮะ
option หลังคาก็คือโครงสร้าง ตัวหลังคาเนี่ยโครงสร้างเดียวกับตัวถังรถเลย
อ๋อหมายถึงว่าไม่ใช่แยกชิ้น
ใช่ค่ะไม่ใช่แยกชิ้น
สั่งจากโรงงานเลย
ถูกต้องเป็นของแท้จากโรงงานลิขสิทธิ์ของ DECO เลย
เหรอ
ถูกต้อง
อย่างนั้นเอาขอสเปคชัดๆอันนี้มันคือยังไงฮะรถคันนี้
คันนี้เป็น3 ล้อนะคะรุ่นชื่อรุ่น Family 3
Family 3
ใช่กำลังรถเนี่ยประมาณ800 วัตต์
800 วัตต์
ค่ะขับขี่0ถึง50เนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
0 ถึง 50 เมตร
0ถึง50กิโล
อ๋อ0 ถึง 50 กิโลนะฮะอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อน้องเล่น0ถึง50กิโล
0 ถึง 50 กิโลใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
วิ่งได้50กิโลเชียว
ถูกต้องค่ะ 50กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะ ต่อชั่วโมง
ต้องแล้วก็ใช้เป็นระบบแบตเนี่ยเป็นแบบลิเธียมไอลิเธียมแมงกานีส
ลิอะไรนะลิเธียม
ลิเธียมแมงกานีส
มันดีกว่าลิเธียมไอออนอีก
ดีกว่าค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยจะปลอดภัยกว่าแล้วก็รองรับระบบ
อ๋อ
fast charge ซึ่งระบบ fast charge เนี่ยใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงเองก็เต็มแล้ว
2 ชั่วโมงชาร์จเสร็จ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห ลิเธียมเลยนะ
ลิเธียมแมงกานีส
ลิเธียมแมงกานีส
ถูกต้อง
โอ้โหเป็นศัพท์ใหม่เลยนะฮะ
ใช่
ผมรู้จักแต่ลิเธียมไอออน
อ๋อตอนนี้จะพัฒนามาจากลิเธียมไอออนค่ะ
มือถือ โอ้แสดงว่าโอเคเลยนะแล้วก็อันนี้ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน
ตัวสามล้อเนี่ยจะจดทะเบียนไม่ได้
จดทะเบียนไม่ได้ก็คือวัตต์ไม่ถึง
ต้องค่ะ
เดี๋ยวนี้จดทะเบียนต้องกี่วัตต์ฮะเขาใช้
จดทะเบียนต้องขั้นต่ำ1,000 วัตต์ค่ะ
1,000 วัตต์ใช่ไหม
ตามขนส่งก็คือ55 ซีซีขึ้นไป
อ๋ออันนี้ก็คือว่า800 วัตต์ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไม่ถึง
ก็คือว่าแต่ว่าเอาไปวิ่งบนถนนคงไม่เหมาะ
ใช่ค่ะ
ถนนใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่อาจจะไม่เหมาะ
คือไม่ต้องกลัวตำรวจจับนะฮะวิ่งถนนใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวรถ10 ล้อเอาไปกินก่อน ไม่ต้องกลัวตำรวจจับเลยแต่ว่ามันไม่เหมาะเนาะแต่ถ้าวิ่งในหมู่บ้านอย่างเงี้ยโอเคเลย
อ่าดีเลย
หรือว่าต่างจังหวัดที่เขาในชุมชนวิ่งไปวัด
ใช่
วิ่งไปซื้อของที่ตลาด
ใช่แล้วตัวนี้ก็คือช่องเก็บของเขาค่อนข้างเยอะ
ต่างจังหวัด เขาเก็บของ
ใช่ค่ะอย่างก็คือจะมีตะกร้าข้างหน้าตัวนั้น
นี่ตะกร้าข้างหน้าโอ้
แล้วก็จะมี
มันมีตะข่ายครอบด้วยเนาะ
ออก ใช่
นี่นะฮะมีตะข่ายครอบด้วยโอ้โห
ก็จะมี ข้างหน้าข้างหลัง
ข้างหลังอีกโอเคมีตะข่ายครอบ
แต่แล้วทีนี้ของเยอะ
ของเยอะ
บิดตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อมีกุญแจบิดตรงนี้
แล้วก็เปิด
เปิดโอ้โห โอ้คราวที่แล้วที่บอกว่า อะไรนะให้เอาน้ำใส่เล่นสงกรานต์
ใช่
เอานี้เอาเบาะให้เด็กนอนได้เลย
ใช่ตัวนี้เป็นพรมก็คือทางร้านจะแถมให้เฉพาะของรุ่นนี้เป็นพรมเฉพาะของเขา
นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นพรมเลย
ใช่ในชุดเนี่ยก็จะแถมเป็นพรมแล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้
กระจกมองข้าง
ค่ะขนาดใหญ่พิเศษจุใจไปเลย
โอ้โห อ๋อติดมองข้างได้ด้วยโอ้โหเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดชาร์จอะแดปเตอร์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้แถม
ชุดชาร์จ อันนี้แถมให้เลย
ถูกต้องค่ะ
ชุดชาร์จนี่มันตัดไฟด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีระบบแจ้งเตือนบอกแล้วก็คือจะเป็นระบบไฟสีแดงกับสีเขียว
อ่าฮะ
สีแดงก็คือยังชาร์จอยู่สีเขียวก็คือชาร์จเต็มแล้ว
อ๋อแต่เป็นลิเธียม
แมงกานีส
ลิเธียมแมงกานีสเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องหมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ
ใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องหมด
คล้ายๆมันน่าจะดีกว่าลิเธียมไอออนเนาะที่ผมเข้าใจว่าลิเธียมไอออนแบตมือถือเนี่ยก็คือว่า
ใช่ค่ะ อ่า
อะไรนะชาร์จยังไม่ทันหมดก็ ชาร์จได้เลยชาร์จได้เรื่อยๆ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องหมด
อันนี้ คล้ายๆกันหลักการคล้ายๆกัน
แล้วก็ ตอนมันเต็มแล้วมันจะตัดให้เอง
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ถูกต้อง
ไม่มีระเบิดแน่นอน
ไม่มีค่ะ
อันนี้เน้นว่าเป็นของไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะผลิตในไทย
โรงงานอยู่ในประเทศไทยเลย
โรงงานอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ลิขสิทธิ์เป็นของประเทศไทยเลย
ถูกต้องค่ะ
ไอ DECO เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
สินค้าเขาเนี่ยดูในเว็บไซต์ได้เลย
ต้องค่ะ
ดูในเว็บไซต์ของอ๋อนี่ ALLEY นะฮะ
ALLEY EV Studio
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะปัก Facebook ไว้ให้ด้วยเนาะใต้คลิปนะฮะเนี่ย ALLEY EV Studio นะฮะตรงนี้เนาะ ก็คือว่ามีเว็บไซต์ของที่ร้าน
ใช่
มี Facebook ของที่ร้าน
ใช่
มีเบอร์ติดต่อหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้เลยใต้คลิปสมมุติว่าถ้าใครดูคลิปแล้วก็ไม่ทันนะฟังไม่ทัน ให้โทรไปถามหรือไม่ก็กดมาดูที่ใต้คลิป คำอธิบายใต้คลิปผมอ่ะมันจะกดดูได้
อ่า
แล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เป็นไอ้นี้นะฮะราคา
ใช่ ตัวนี้นะคะ39,900
39,900 บาท
ใช่ค่ะไม่รวมหลังคา
ไม่รวมหลังคาหลังคาอีกนิดหน่อยประมาณ
หลังคาประมาณ3,000นิดนิดนิด
3,000 นิดๆคุยกันได้
แต่ว่าคุยกันได้ มีส่วนลดให้
ถ้าต่างจังหวัด
เฉพาะจาก YouTube พี่นะคะ
โอ้เฉพาะจาก YouTube ด้วย
ใช่เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้พิเศษ
โอ้โหบอกว่าดูจากช่องนี้หรือไม่ก็เปิดให้ดูเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดโทรมาก็บอกว่าส่งลิงก์มาให้ดูว่าดูจากคลิปนี้
อ่าได้ได้
อะไรอย่างนี้ หรือคลิปอื่นๆที่อยู่ที่นี่
อ่าได้ได้
โอ้โหลดพิเศษเลย
ได้
อุ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหเป็นเกียรติจากช่องผมมากเลยเนาะ
ได้ค่ะแล้วตัวนี้เนี่ย
แล้วก็ ฮะ
ความปลอดภัยของเขาก็คือ
เอ๊ะเมื่อกี้ขาดไปนิดนึงมันวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
ค่ะ ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ2 ชั่วโมงวิ่งได้50 กิโลเมตร
50 กิโล
ต้อง
อย่างนั้นถ้าความเร็ววิ่งความเร็ว ก็เขารีบเนาะเขารีบแต่เราไม่รีบไม่เป็นไร <laughs> ถ้าวิ่ง50กิโลเนี่ย ต่อชั่วโมงก็วิ่งได้ชั่วโมงหนึ่ง
ถูกต้อง
นะ50กิโล50เลขง่ายๆคือสามารถวิ่งได้เร็วสูงสุด50กิโลแล้วก็วิ่งได้ไกลสุด50กิโล
ถูกต้องค่ะ
50กิโลเนี่ย จากบ้านผมมานี่ยังไม่ถึงเลยนะ
ใช่จากร้านไปศาลายาแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอีกแล้วก็กลับมา
กี่รอบกี่รอบหลายรอบ <laughs> โอ้ไม่ใช่2รอบศาลายานี่ผมว่ามันเป็น10รอบเลยนะรอบละ5โลเองผมปั่นจักรยานเนี่ย
สามรอบ สองรอบสามรอบ
อ่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ ความปลอดภัยของเขาเนี่ยนอกจากที่จะมีเบรกมือแล้วเนี่ย
อือหือ
ก็ยังมีเบรกอยู่ที่เท้าด้วย
อ่าฮะ เบรกเท้าด้วย
ตัวนี้
อือหือ
สามารถเบรกที่เท้าได้แล้วก็เบรกมือ
มีเบรกมือ กันรถไหลใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โอ้
รถมันก็จะไหล
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้ดึงเบรกมือปุ๊บ ก็จะ safety
แล้วตอนชาร์จนะฮะตอนชาร์จต้องชาร์จตรงไหน
ตัวชาร์จนะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้ อ๋อนี่มีจุกอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้แบตเขาค่อนข้างหนักก็เลยไม่แนะนำให้ถอดออกไปชาร์จ
อ่าฮะก็คือเอาเข้าไปจอดที่บ้านแล้วต่อปลั๊กมาเสียบได้เลย
ใช่ค่ะ
ไฟ220โวลต์
ใช่ค่ะ เป็นมีอะแดปเตอร์แปลงให้เรียบร้อย
อือหือชาร์จแค่2ชั่วโมงเองเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหนี่นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมี ระบบเปิดปิด on off ให้ด้วย
อืม
กับตัวเกียร์ เดินหน้าถอยหลัง
ถอยหลังได้ด้วย
ตัว D เดินหน้าตัว
อ๋อ
R ถอยหลังเหมือนรถ
ถอยหลัง ฮะ
ใหญ่เลย
อือฮะ
เหมือนรถเก๋งส่วนตัวนี้เป็นเกียร์ปรับระดับ1 2 3
เป็น speed
ใช่ค่ะ
โอ้มี speed ด้วยก็คือว่าเร็วสุด50แล้วกัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะล็อกความเร็วไว้ให้ไปที่ speed อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
speed 1 speed 2 speed 3
ก็ได้เหมือนกัน
สมมุติ speed 1มันก็จะเร็วไม่เกิน20อะไรอย่างนี้ประมาณนี้สำหรับแบบบิด
อ่า เบาๆขี่เบา
มึงจะบิด ให้ตายก็ไม่เกิน
ๆใช่
อ๋อโอ้ safe เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางคนมือหนัก
แล้วก็ตัวเนี้ยเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยเลี้ยวโค้งแล้วจะคว่ำไหมจะ
เออใช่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  3ล้อ
นู่นนี่นั่นไหมคนสูงอายุขี่เนี่ยจะแบบกังวลมากเลยแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงค่ะข้างหน้าเรามีโช้คข้างหลังเราก็มีโช้ค
ใช่ใช่ อ๋อมีโช้ค
ใช่
เออใช่
มันจะป้องกันการโคลงของรถ
นี่เนาะมีโช้ค
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เขาบอกว่า3ล้อจะคว่ำง่ายตอนเลี้ยวแต่ว่าศูนย์ถ่วงมัน
ใช่แต่ตัวเนี้ยไม่มี
ไกลเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ศูนย์ถ่วงมันห่างไง โอ้แต่ถ้าติดหลังคาเนี่ยในแคตตาล็อก
มีค่ะ
มีรูปโชว์ใช่ไหมฮะ
มีค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้ตัวที่ติดหลังคาวันนั้นที่ผมมาถ่ายเนี่ยขายไปแล้ว
ใช่ไปแล้วตัวนี้ก็จะไปแล้ว
ไปแล้ว ตัวนี้จองแล้วจะไปแล้ว
<laughs> จะไปแล้ว
แล้วเขาติดหลังคาไหมตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้ติด
ไม่ติดไปอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้รับลมหนาวนะเนี่ย
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
เออใช่คราวที่แล้วยังข้องใจนิดนึง
ค่ะ
อย่างเงี้ยวิ่งตากฝนได้ไหมฮะ
วิ่งตากฝนได้ค่ะ
ได้
ใช่เพราะว่าไม่ช็อตเพราะว่าตัวแบตเตอรี่อ่ะมีซีลกันน้ำอย่างดี
ไม่ช็อต อ๋ออยู่ในนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ยก็มีกันน้ำอย่างดีเหมือนกันลุยน้ำได้20
ฮะ
เซน ขี่ลุยน้ำได้เลย 60เซน
อ๋อ ลุยน้ำได้เลยน้ำท่วมๆลุยได้เลยประมาณครึ่งไม้บรรทัดว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะขี่ได้เลย
ครึ่งไม้บรรทัดเนี่ยมอไซค์ก็จะไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าของ DECO เนี่ยมอเตอร์รับประกันว่า 20 เซนติเมตรสามารถขี่ลุยน้ำได้เลย
<laughs> รับประกัน
ถูกต้อง
แล้วก็อันนี้รถรับประกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้มีรับประกัน
รับประกันยังไงบ้างฮะ
ตัวแบตเตอรี่เนี่ย2 ปี
โอ้โหแบตเตอรี่2 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะชุดไฟฟ้า1 ปีแล้วก็มอเตอร์3 ปี
3 ปีปกติเขารับประกันแบตเตอรี่กัน6
ถูกต้อง
เดือนเองนะ
ตัวนี้รับประกันให้เลย2 ปี
2 ปี
ถูกต้อง
หลังจาก2 ปีเนี่ยจริงๆมันยังใช้ได้
ใช่ใช้ได้จริงๆอายุแบตเตอรี่อะประมาณ5 ปี
5 ปี
ต้องค่ะ
ก็คือจริงๆ2 ปีมันยังวิ่งได้แต่ว่ามันอาจจะเสื่อมลงมาจาก 50เหลือ 45
ใช่อาจจะรู้สึกว่าไม่ทันใจชาร์จแล้วทำไมรู้สึกแบบไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไร
ความเร็วอะไรเงี้ย ฮะ แล้วราคาแบตเตอรี่นี้ถ้าเกิดเปลี่ยนนี้มันประมาณไหนฮะแพงไหม
รุ่นเนี้ยแบตเตอรี่อยู่ที่11,600
11,600
ใช่แต่ว่าใช้ได้6
บาท
ปี
ใช้ได้6 ปี
เฉลี่ยรายปีแล้วประมาณ1,900 บาท
1,900เอง
ถูกต้องค่ะ
เอาเป็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ประมาณ6 ปี
ใช่
พูดตรงๆแต่ว่าหลังจากปีที่2ที่3มันจะความเร็วจะน้อยลง
ใช่ ใช
ระยะทางน้อยลงแต่ยังใช้ได้
่ อาจจะรู้สึก อืดขึ้น
อือหือ
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่า
อืม
มาก
อ๋อ ก็โอเคนะแต่ว่า6 ปีเนี่ยการันตีว่า6 ปี คือวิ่งไม่ออกเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม
6 ปีเหรอคะวิ่งไม่ออกเลยไม่ใช่ค่ะ
ยังพอวิ่งได้
วิ่งได้แต่ว่าจะรู้สึกอืดๆใช่
แต่สู้อื่นๆ แต่ถ้าเกิดใช้ไปก็ได้นะเป็นผมเนี่ย6ผมก็ใช้นะ6
ใช้ได้
ปี7 ปี
ลูกค้าบางคนใช้เป็น10 ปีเลย
ใช่ไหม จนมันวิ่งไม่ได้อะ เนาะแล้วค่อยเปลี่ยน
แล้วก็ จะมีลูกค้า โทรมาถามว่าใช้แบตเตอรี่ของรถยนต์มาชาร์จได้ไหม
ฮะ อืม
ไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำนะไม่ควรนะไม่ควร
ใช่ไม่แนะนำเพราะว่าตัว แบตเตอรี่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ DECO ที่จะ
ใช่
แปลงเข้าไปในเครื่อง ECU ซึ่งเป็นระบบจ่ายไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเอาตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์มาใช้เนี่ยอาจจะทำให้ประกันมันเสีย
เออ เออประกันใช่ไหม
หรืออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะก็เลยไม่แนะนำ
แต่อย่างเงี้ยถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมีศูนย์บริการ
สามารถเข้ามา service ได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ DECO
ที่ ที่มีสัญลักษณ์นี้นะ DECO นี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ DECO ที่จริง search ใน YouTube เอ้ยไม่ใช่ search ในเน็ตก็มีเนาะคำว่า DECO EV VE เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
น่าจะเจอเนาะ นะฮะเป็นรถไฟฟ้าเนาะหรือเขียนว่ารถไฟฟ้า
DECO
DECO ก็ได้เนาะ
ได้
ก็น่าจะมีรายละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปใน Facebook ของร้านหรือเพจของร้านนะฮะ
ใช่
ALLEY Studio ก็จะมีสินค้าให้ดู นะฮะ
ใช่ค่ะมีสินค้าหลายแบบเลย
คือบางทีไม่ได้โชว์ในร้าน
ใช่บางทีสินค้า
อ่า
มีหน้าร้านแต่ว่าวันเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บางทีอาจจะต้องรอโรงงานส่งมาแต่ว่าเราจะสั่งมาเรื่อยๆถ้าเกิดคันไหนขายไปเราก็จะสั่งมาแต่ว่าโรงงานคราวนี้ถ้าเกิดมีออเดอร์มาเยอะๆก็สั่งโรงงานได้
ใช่ใช่ ต้องค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแจ้งก่อนว่าสามล้อเนี่ยไม่ได้มีทุกสาขาบางสาขาก็อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อนว่าสาขาไหนที่มีนะ
ใช่ไหมฮะ เออ บางสาขาไม่มี แต่ว่าซื้อไปถ้าเสีย
สามารถซ่อม
สามารถซ่อมได้สาขาที่ไม่มีก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันนะ
ใช่
นะฮะมันไม่ได้มีทุกสาขาเนาะ นี่เนาะ 3ล้อนี่ฮะละเอียดเลยนะฮะเอ้ยคราวก่อนมี2คันเนาะอีกคันนึงก็ขายไปแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะเมื่อเช้าไปแล้วคันหนึ่งสีแดง
เนาะ แล้วยังมีอยู่ไหมฮะคันแดง คันเล็กๆ 3ล้อคันเล็ก
คันสีแดงมีค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาน่าจะประมาณปลายปลายสัปดาห์
จะเข้ามาเยอะไหม
ใช่ ไม่เยอะค่ะเป็นออเดอร์เหมือนกัน
เป็นออเดอร์เหมือนกัน
<laughs> สามารถจะติดจอง
จองได้เนาะแล้วก็ส่งทั่วประเทศเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าเงินจองไม่ได้เก็บเยอะค่ะ
ฮะ
แค่นิดเดียว
ตอนส่งเนี่ยก็ส่งไปทั้งคันอย่างนี้เนาะไม่ได้ให้ไปประกอบที่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะคือ ไม่ค่ะเราจะมีคู่มือให้แล้วก็มีคลิปวิดีโอสาธิตการใช้ให้
อือฮะ สาธิตการใช้ให้
ต้องค่ะขนส่งเป็นขนส่งเฉพาะ สำหรับส่งรถ
ส่งรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่เป็นขนส่งรวมเหมือนพวกเคอรี่อะไรพวกนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นขนส่ง
ก็คือเป็นขนส่งที่เราส่งรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ไปถึงปุ๊บเขาจะสอนวิธีใช้ให้
จะมีคลิปวิดีโอการใช้ให้ก็คือพนักงานขนส่งเนี่ยก็จะส่งรถลงมาให้เรียบร้อยแล้วก็เช็คอุปกรณ์เบื้องต้นให้ใช่ค่ะ
คลิปวิดีโอ แล้วก็เช็คอุปกรณ์ให้ อ๋ออย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่
ก็คือออกจากโรงงานไปเลยวิ่งไปให้เลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้นี่นะฮะ สนใจมาชมได้นะฮะคือหรือถ้าเกิดมาชมที่ร้านก็ได้เนาะมาลองขี่แต่
ใช่ถ้ามาชมที่ร้านเนี่ยบอกว่ามาจากเพจก็คือจะมีส่วนลดให้
นะฮะมีส่วนลดให้
เฉพาะ walk in นะ
นะฮะแต่ถ้าต่างจังหวัดนี่ลดให้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ได้ลดได้แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่ามาจากทาง YouTube ค่ะ
โอ้โหนะฮะ นะฮะไปติดตามด้วยนะเนี่ยนะฮะ ALLEY Studio นะฮะก็คือไปนี่นะไป บอกว่ามาจากเพจ Alley นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ ALLEY EV Studio ได้ไหมฮะ
บอกว่ามาจากทางช่อง
นี่
YouTube เลยก็ได้
นะดู YouTube แล้วก็ไปดูในเพจด้วยนะ
อ่า
แล้วก็จะลดให้เป็นพิเศษนะฮะพิเศษไงก็ลองคุยกันเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทร location ของที่นี่ไว้ให้ใต้คลิปเลยเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยสนใจมาชมได้นะฮะเนี่ยวันนี้มาถ่ายให้ชมนะฮะ ถ้าอยากเห็นมันมีหลังคาเนี่ยคันเนี้ยที่โชว์ไม่มีหลังคาแต่ในเพจจะมีหลังคา
มี
โชว์ให้ดู นะฮะและตอนนี้คันนี้ก็ไปแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ายังสั่งอยู่เนาะ
ยังสั่งอยู่ค่ะยังเข้ามาดูได้
ยังสั่งเข้ามาแล้วก็มาคุยได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะ ตอนนี้กี่วันไม่รู้กว่าจะได้
ตัวนี้ถ้ารอสินค้าน่าจะประมาณ5 วัน
5 วันเองโหนิดเดียวนะ
ใช่ นิดเดียว
เห็นบอกส่งไปโคราชส่งไปคันนี้ส่งไปไหนฮะเนี่ย
คันนี้ส่งไปเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
ใช่
เขาไม่ได้เข้ามาเองเนาะไม่ได้เข้ามาเอง
ไม่ได้เข้ามาเองค่ะก็คือดูจากเพจแล้วก็ โทรมาสอบถาม
โทรมา อ๋อ
แล้วก็ซื้อเลย
ยังไม่ลองขับเลย
ยังไม่ได้ลองขับเลยซื้อก่อน
โอ้โหเชื่อเนาะ
ใช่ใช่
โอ้แสดงว่าขอบคุณมากนะครับลูกค้าที่เชียงใหม่ดูจากคลิปผมหน่อยไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหขอบคุณมาก
เพราะว่าลูกค้าติดต่อมา
ถ้าลูกค้าที่เชียงใหม่มาดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์เชื่อใจนะฮะว่า ดูไม่ได้มาลองขับ
ใช่
แต่ว่าผมมาจับต้องแล้วเนี่ยเหล็กแข็งแรงนะ
อ่า
ถือว่าโอเคเลยเนี่ย
บอดี้ดี
แล้วเป็นของไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าบางที
อะไหล่ทุกชิ้นก็คือ มีบริการหมด มี service หมด
ที่เชียงใหม่ก็มีศูนย์
มีค่ะ
มีคนก็ถามมาสุราษฎร์มีศูนย์ไหม
มีทั่วประเทศค่ะ
มีทั่วประเทศเลย
ใช่
อย่างนั้นเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้เลย
ใช่
หรือไม่จะลอง search คำว่ารถไฟฟ้า DECO เดี๋ยวเขา ก็จะมีบอกตัวแทนอยู่ที่ไหนได้บ้าง
ได้ ใช่
ซ่อมได้หมดเลย
ซ่อมได้หมดเลย
ก็คือรับประกันเหมือนกัน
ใช่
นะไม่จำเป็นต้องซื้อที่นั่น
ใช่ไม่จำเป็นต้องซื้อที่นู่น
ซื้อที่ไหนก็ได้
ซื้อที่ไหนก็ได้ซ่อมที่ไหนก็ได้
ที่มีสัญลักษณ์นี้ก็คือซ่อมที่ไหนก็ได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูพวกอันนี้เป็นรถ3ล้อเนาะ ก็มีคันเล็กด้วยเนาะ
ใช่คันเล็กก็จะเป็นอันนี้
ย่อมเยาหน่อยเดี๋ยวนะไอ้3ล้อคันเล็กนี้เท่าไหร่นะ
สามล้อคันเล็ก35,900ค่ะ
35,900 ย่อมเยาหน่อยเฮ้ย
ใช่ค่ะ ใช่
แต่มันต่างกันไม่เยอะนะคันเนี้ย
ต่างกันไม่เยอะ
เนาะ จริงๆเพิ่มอีกนิดเดียวคันนี้แจ๋วกว่าเนาะ
ใช่
นี่นะฮะ
เพิ่มอีกอ่ะเพิ่มอีกประมาณ4,000ก็จะได้ช่องเก็บของที่ใหญ่ขึ้น
4,000
แล้วก็ body รถที่แข็งแรงขึ้น
ใช่ ได้ช่องเด็กนอนนะฮะพูดง่ายนะได้เปเด็ก
ช่องเก็บของ
<laughs> แต่ขอดูอีกที
ได้
ชอบมากเลย คือเนี่ยถ้าเกิดมีเด็กเล็กนะ ใส่ที่นอนนะใส่ไม่ต้องมีรถเข็นเด็กเลยนะ
ใช่
แล้วค่อยๆขับไปนะฮะเนี่ยเอา ปกติเขาจะมีรถเข็นเด็กแล้วมีอะไรนะมีที่นอนใช่ป่ะ อันนี้คือ คุณนุ้ยคุณอะไรนะ
อันนี้ยุ้ยค่ะอันนี้คุณบูม
อันนี้ยุ้ย
อันนี้คุณบูม
คุณบูมนะฮะอันนี้โอ้โหนี่เป็นเท่าแก่ป่ะ <laughs> ยังไม่แก่นะเมื่อกี้กำลังคุยเนี่ย
ยังไม่
คุณบูมถ้ามีลูกนะเอาไปวางตรงนี้ได้เลยแล้วขี่เนี่ยโอ้โหไปจ่ายตลาดเนาะลูกเล็กเนาะ
ใช่นั่งกันได้เยอะค่ะ
ครับผมใจดีนะฮะคุณบูมนี่ใจดีนะนี่ก็คุณยุ้ย
ค่ะ
คุณนุ้ยหรือคุณยุ้ยนะ
ยุ้ยค่ะยุ้ย
คุณยุ้ยนะติดต่อได้2คนเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่นะครับเมื่อกี้จะคุยกันเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขอตรงนี้สักนิดนึง
ค่ะ
นี่นะฮะ สามารถชมได้เลยนะฮะ